ตัวยกสูง แต่งโปรแม็กซิ่งโหลดเตี้ยแต่งยีราฟแคระขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจขาโจนะ กับโปรโมชั่นเริ่มต้นนะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นดีมากเลย เนี่ย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเดี๋ยวกลับกล้องก่อน ให้เพื่อนๆได้ชมรถสวยๆ นี่ครับรุ่นที่บอกนะในส่วนของตัว 4 ประตูยกสูงยกสูงนะครับ 4 ประตูยกสูง นะแต่มาแต่งจัดทรง กับโปรแม็กซิ่งของเรานะครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะสามารถนะครับ คอมเมนต์ได้เลย สนใจรุ่นนี้ อยากได้โปรรุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปชมความสวยงามรอบคันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์ให้นะคอมเมนต์ให้ ว่าตัวเนี้ยจัดส่งแบบนี้กับโปรโมชั่นเนี่ยของเรามีให้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะ เป็นไงครับล้ออย่างสวย